นี่อ่ะทุกคนมาดูกันเห็นไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนว่านชักมดลูกค่ะเพื่อนๆวันนี้มาที่บ้านพี่เดือนกันค่ะได้เวลาขุดกันแล้วนะคะมีพืชผักสวนครัวสวยๆงามๆรอบสวนกันเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะเป้าหมายวันนี้เราก็คือการมาขุดว่านชักมดลูกนั่นเองนะคะมาดูค่ะว่าจะได้ว่านชักมดลูกที่หัวใหญ่ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆตามมาชมกันนะคะ
แล้ว ขุดกัน
มาค่ะเพื่อนๆมาถึงเราก็ขุดกันเลยอากาศวันนี้ดีมากๆเลยนะคะอากาศดีแบบไม่ร้อนขุดกันอย่างชิลๆกันเลยค่ะทุกคนและแล้วเราก็ได้ว่านชักมดลูกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าหัวใหญ่ขนาดไหนทุกคนใหญ่โตมโหระทึกมากเลยนะคะบอกเลยว่าว่านตัวนี้นะคะปลูกกันมาก็หลายปีค่ะหัวเขาถึงใหญ่ได้ขนาดนี้นะคะไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าจะเจอว่านที่หัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะทุกคนโอเคฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ใหญ่เลย